ภารกิจพิชิตรางวัล พลังรักต้นข้าวสุปรียา พาคะแนนโหวตไทยรัฐพุ่งทะยาน แฟนคลับลั่น ต้องคว้าที่หนึ่งมาให้ได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กเขมราฐ ช่องที่เราจะมาพูดถึงเรื่องราวดีๆของศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่ง ที่กำลังมาแรงสุดๆในตอนนี้ แน่นอนค่ะ ถ้าเอ่ยชื่อน้องต้นข้าวสุปรียา ไม่มีใครไม่รู้จักแล้วในวงการเพลงลูกทุ่งบ้านเรา และในวันนี้แอดมินมีข่าวดีที่แฟนคลับต้องปลื้มใจสุดๆมาฝากกันค่ะ ต้นข้าวมีโอกาสสูงมาก คว้ารางวัลใหญ่แห่งปีจากไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ใช่ค่ะ งานนี้ไม่ธรรมดาเลย เพราะเป็นการโหวตเฟ้นหาศิลปินคนบันเทิงและบุคคลที่โดดเด่นที่สุดแห่งปี ที่จัดขึ้นโดยไทยรัฐสื่ออันดับหนึ่งของประเทศ โดยทุกคนสามารถร่วมโหวตให้ศิลปินที่ตัวเองรักได้ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่า แฟนคลับของน้องต้นข้าวสุปรียาไม่ยอมแพ้ใครจริงๆค่ะ เพราะล่าสุดคะแนนโหวตของน้องไล่ขึ้นติดอันดับต้นๆ ของสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปีแล้วนะคะ จากเดิมที่หลายคนอาจคิดว่าเป็นรอง ตอนนี้น้องต้นข้าวขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สองเรียบร้อยแล้ว โดยมีคะแนนโหวตอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนน คิดเป็นร้อยละ สามสิบหกจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นตัวเลขที่แรงและน่าจับตามากๆเลยค่ะ และถ้าแฟนคลับทุกคนยังช่วยกันโหวตต่อเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงสิ้นปี บอกเลยค่ะว่า รางวัลลูกทุ่งหมอลำแห่งปี อาจตกเป็นของน้องต้นข้าวแน่นอน เพราะพลังแฟนคลับของน้องแน่นมากจริงๆ แอดมินไปดูตามกลุ่มแฟนเพจ หรือโพสต์ต่างๆของน้องต้นข้าว เห็นแล้วอบอุ่นหัวใจเลยค่ะ มีแต่คนรัก คนให้กำลังใจ ทั้งคอมเมนต์ ทั้งแชร์ ทั้งโหวตกันแบบไม่หยุดพักเลยค่ะ ขั้นตอนการโหวตให้น้องต้นข้าว สาม ช่องทาง สำหรับใครที่อยากมีส่วนร่วม อยากช่วยให้น้องต้นข้าวคว้ารางวัลนี้มาครองได้จริงๆ แอดมินจะมาบอกขั้นตอนการโหวตทั้ง สาม ช่องทางของไทยรัฐให้ฟังแบบละเอียดเลยค่ะ ดังนี้เลยนะคะ โหวตผ่านเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ โหวตฟรีได้วันละหนึ่งครั้งต่อหนึ่งสาขา ถ้าอยากโหวตแบบพรีเมียม ก็สามารถซื้อโหวตเพิ่มได้ค่ะ หนึ่งโหวตเท่ากับ หก บาท สิบ โหวตเท่ากับ ห้าสิบห้า บาท หนึ่งร้อย โหวตเท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เรียกได้ว่าทุกโหวตคือพลังแห่งความรักที่จะส่งให้น้องต้นข้าวค่ะ โหวตผ่าน คิว อาร์ Code ทางไทยรัฐทีวี โหวตฟรีได้วันละหนึ่งครั้ง หรือโหวตพรีเมียมได้เหมือนช่องทางแรกเลยค่ะ โหวตผ่าน เอส เอ็ม เอส เพียงพิมพ์รหัส ที อาร์ หรือ ที อาร์ ตามด้วยหมายเลขศิลปินของน้องต้นข้าว แล้วส่งไปที่ สี่หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก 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 โหวตละ หก บาทเท่านั้นเอง ง่ายแค่นี้เองค่ะ โหวตแล้วยังได้ลุ้นทองคำทุกวัน และอย่าลืมนะคะ ทุกเสียงโหวตของทุกคนไม่เพียงแค่ช่วยให้น้องต้นข้าวได้มีโอกาสชนะ แต่ยังลุ้นทองคำทุกวันอีกด้วยค่ะ ไทยรัฐแจกทองคำมูลค่า ห้าพัน บาททุกวัน และรางวัลใหญ่สุดท้าย ทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาท เสียงจากพลังรัก รวบรวมคอมเมนต์สุดซึ้งจากแฟนคลับ เรามาดูกันว่าแฟนคลับผู้ที่รักและพร้อมจะผลักดันน้องต้นข้าวพูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันบ้างค่ะ สู้ๆนะลูกสาว ย่าโหวตให้ทุกวันเลยค่ะ อยากให้หนูได้รางวัลนี้จริงๆ พลังรักของคนสุพรรณไม่แพ้ใครแน่นอน จัดไปอยากให้เสีย แค่อันดับสองก็ปลื้มจะแย่แล้ว เหลือเวลาอีกเดือนกว่า ต้องคว้าที่หนึ่งมาให้ได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไป น้องต้นข้าวเป็นเด็กน่ารัก มีความสามารถและกตัญญูมากๆค่ะ สมควรได้รับรางวัลนี้ทุกประการ โหวตให้กำลังใจทุกวันเลยค่ะ เป็นศิลปินที่มาแรง และกระแสดีไม่มีตกจริงๆครับ ขนาดไม่มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง แต่แฟนเพลงเต็มหน้าเวทีตลอด ความดีความน่ารักคือที่สุด เราจะสู้เพื่อน้อง แฟนคลับต้นข้าวเหนียวแน่นที่สุดในยกนี้จริงๆค่ะ ใครว่ายังไงไม่สน เราเดินหน้าโหวตเท่านั้น ไม่หยุดจนกว่าจะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เพราะฉะนั้น แอดมินอยากฝากถึงทุกคนเลยนะคะ มาช่วยกันอีกแรง ช่วยกันโหวต ช่วยกันแชร์ข่าวดีนี้ต่อ อย่าให้แรงพลังนี้หยุดกลางทาง เรามาช่วยกันดันน้องต้นข้าวสุปรียา ให้คว้ารางวัลลูกทุ่งหมอลำแห่งปี สองพันยี่สิบห้า จากไทยรัฐให้ได้กันค่ะ
อัปเดตคิวแสดง คืนนี้เจอกันที่นครนายก และก่อนที่เราจะจากกันไป แอดมินขออัปเดตตารางงานสุดฮอตของน้องต้นข้าว ที่เพิ่งโพสต์ไว้ให้แฟนๆ ได้ตามไปให้กำลังใจกันแบบสดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ คืนนี้เลยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ๆอยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นด่วนๆเลย คิวแสดง ต้นข้าว สุปรียา คืนนี้ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที สถานที่งานประจำปีฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้า ปี ศาลเจ้าพ่อองครักษ์ พิกัดหน้าที่ว่าการอำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก น้องต้นข้าวฝากมาบอกว่า แฮชแท็ก มาเป็นกำลังใจให้หนูหน้าเวทีกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันค่ะ พ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงที่รักของหนู ใครสะดวกไปให้กำลังใจน้องแบบใกล้ชิด เตรียมป้ายไฟไปรอเลยนะคะ เรามาฟังเสียงต้นข้าวพูดบนเวทีที่ทำให้แฟนคลับทั่วประเทศไทยหลงไหลเธอ เห็นใจคนโสดที่ยืนอยู่ตรงนี้บ้างนะคะคุณแม่ <laughs> เห็นใจอาจารย์นักดนตรีหนูด้วย อาจารย์บังเนี่ยโสดเหลือ ยี่สิบ <laughs> อาจารย์โจ้อาจารย์โจ้อยู่ตรงไหนคะ อาจารย์โจ๊ก อาจารย์โจ๊ก อาจารย์ลืมชื่อทุกทีเลย อาจารย์โจ๊กมีแฟนยังคะ สัมภาษณ์หน่อย มีแล้วครับ มีแล้ว โอ้โห เสียดายจัง ว้าย คนเต้นเก่งขนาดนี้เป็นของคุณนะ <laughs> น่ารักมาก โอ้ย ขอบพระคุณมากเลยค่ะ น่ารักชื่ออะไรคะเนี่ย ชื่อน้อง Gmail Gmail น่ารักมาก ร้องเพลงเป็นไหมคะ เป็น ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้ <laughs> บ๊ายบาย ขอบพระคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวหนูมามอบเพลง เป็นสื่อให้กับคนที่ยังไม่มีความรักหน่อยได้ไหมจ๊ะ ต้องมอบให้ตัวเองแล้วล่ะ ถ้าไม่มีความรักอะ พูดกับคนดู เขามากันเป็นคู่หมดเลยเนี่ย โสดอยู่คนเดียวเลยเรา อะไรนะ ต้องกลับไปนั่งแล้วที่ตาบอกโอ้คนเขามีแฟนนะ <laughs> เดี๋ยวหนูเอาเพลงนี้มาขับกล่อมหน่อยดีกว่า เป็นเพลงที่เมื่อเพิ่งผ่านงานงานบวชของพระพระก๊อฟนะคะพระก๊อฟและคุณพ่อ หลวงพ่อนะคะหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อก๊อฟนะคะครูนิว หนูมีอะไรจะแฉค่ะ แฉครูนิวครูนิวอะตอนไปปลงผมนาคอะค่ะ นาคส่งให้หลวงพ่อส่งมาให้หนูฟังเล่ามาให้ฟังครูนิวมาปลงผมพระ แล้วครูนิวก็พูดว่า ก๊อฟ เที่ยงคืนตีหนึ่ง ถ้าหิวอะ ทักหาพี่นะ <laughs> พี่สะดวก แล้วพระหลวงพ่อก็ทักมาบอกหนูทุกคืนเลยว่า คุณนิวส่งรูปนี้มาให้ผัดกะเพราไข่เดียว <laughs> ไข่ดาว หลวงพ่อเนี่ยชอบชอบคุณนิวแกล้งพระ แต่พระบอกว่าเคร่งมากนะคะ พระแบบว่าตั้งใจ หลวงพ่อหนูตั้งใจมากนะคะ เพื่อเป็นการทดแทนนะคะ บุญคุณให้ย่าหนูนะคะ พระเคร่งมากเลย คุณนิวแกล้งพ่อหนูทุกคืนเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ย่าหนีตีเลย นะคะ แกล้งพระทุกวันเลย ก็ขอบพระคุณแฟนเพลงนะคะ ที่สละเวลาไปร่วม ไปร่วมบุญ ไปร่วมบุญกับ ย่านีย่าหนูแล้วก็พระนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลย ที่สละเวลาไปนะคะ ขอบคุณแฟนเพลงทุกท่านที่ไปร่วม
สุดท้ายนี้ แอดมินขอเป็นอีกเสียงที่เชื่อมั่นในความสามารถของน้องต้นข้าว สุปรียา และเชื่อในพลังของแฟนคลับทุกคน อย่าลืมนะคะ โหวตได้ทุกวันตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาร่วมกันทำให้ความฝันของน้องเป็นจริง ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกุ๊กเขมราฐ เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของน้องต้นข้าว แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ